สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากมธุปิณฑิกสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสอง ค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเริ่มง่าย ๆนะครับ แต่พาเราไปสู่ความเข้าใจเรื่องจิตใจที่เอ่อซับซ้อนทีเดียว
เรื่องเริ่มที่นิโครธารามกรุงกบิลพัสใช่ไหมคะ พระพุทธเจ้าท่านพบกับทันทปานิสสากยะ
ครับ แล้วเขาก็เข้ามาถามแบบตรงๆเลยนะ ถามว่าพระสมณะโดยปกติแล้วท่านสอนว่ายังไง บอกว่ายังไง
เป็นคำถามที่ตรงมากค่ะ
ครับผม แล้วคำตอบของพระพุทธเจ้านี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ท่านตรัสว่าโดยปกติแล้วท่านมีหลักการสอนที่ทำให้เอ่อไม่โต้เถียงกับใครๆในโลก
ไม่โต้เถียงกับใครๆในโลก
ครับ แล้วก็อธิบายถึงสภาวะที่สัญญาหรือความจำได้หมายรู้ต่างๆ เนี่ย มันจะไม่สามารถมาครอบงำผู้ปฏิบัติที่ปราศจากกิเลสตัณหาได้
อืม ฟังดูเป็นหลักการที่ลึกซึ้งนะคะ
ใช่ครับ ลึกซึ้งจนทันทปานีเองก็เอ่อเหมือนจะยังจับประเด็นไม่ได้
ค่ะ เห็นว่ามีปฏิกิริยาแปลกๆด้วยสั่นศีรษะแลบลิ้น
ครับทำหน้าย่นย่นๆหน่อย แล้วก็จากไป กลายเป็นว่าจุดประกายความอยากรู้ในหมู่ภิกษุเลย ว่าเอ๊ะ หลักการนี้มันคืออะไรกันแน่
ทำยังไงถึงจะไม่โต้เถียง แล้วสัญญาไม่ครอบงำนี่มันเป็นยังไง
ใช่ครับ เหมือนได้หัวข้อมา แต่ยังขาดรายละเอียด
ค่ะก็เลยมีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นตัวแทนเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ขอให้ทรงขยายความให้หน่อย
ซึ่งพระพุทธองค์ก็ส่งให้คำตอบที่เอ่อยังคงรวบรัดอยู่ครับ ท่านตรัสว่าส่วนแห่งสัญญาเครื่องเนิ่นช้า หรือที่เรียกว่าปปัญจสัญญาเนี่ยมันครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีความเพลิดเพลิน ไม่ยึดถือในเหตุนั้น นั่นแหละคือที่สุดแห่งอนุสัยกิเลสต่าง
อนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องในใจเรา
ๆ ครับ
ทั้งราคะ ปฏิฆะ ทิฏฐิ แล้วอกุศลธรรม การทะเลาะวิวาท มันก็จะดับไปตรงนั้นเอง แล้วท่านก็เสด็จเข้าที่ประทับไป
อ้าว ทิ้งไว้ให้สงสัยกว่าเดิมอีกสิครับแบบเนี้ย
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนได้สูตรมา แต่ยังไม่รู้ว่าไอ้ส่วนผสม วิธีทำมันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วเหล่าภิกษุทำยังไงต่อคะ
พวกท่านก็เลยปรึกษากันว่า เอ๊ะจะไปถามใครดีนะ ที่พอจะอธิบายเรื่องลึกซึ้งแบบนี้ได้
แล้วก็คิดถึงพระมหากัจจานะ
ใช่ครับ เพราะท่านได้รับยกย่องจากทั้งพระพุทธเจ้าเอง แล้วก็เพื่อนภิกษุด้วยกัน ว่าเป็นเลิศในการอธิบายธรรมให้พิสดารได้
ค่ะ ก็เลยไปหาท่าน
ครับ ตอนแรกท่านมหากัจจานะก็ออกตัวนิดหน่อยนะครับ เปรียบเปรยว่าเหมือนคนหาแก่นไม้
อ๋อ ที่ว่ามองข้ามต้นไม้ใหญ่ไปหากิ่งใบ
ครับผม คือเหมือนกับมองข้ามพระพุทธเจ้า แล้วมาถามตัวท่านซึ่งเป็นสาวก แต่สุดท้ายท่านก็เมตตาอธิบายให้ฟัง
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ท่านอธิบายกระบวนการที่ซับซ้อนนี้ว่ายังไงคะ
ครับ ท่านก็อธิบายถึงที่มาที่ไปของไอ้เจ้าปปัญจสัญญาเนี่ยแหละครับ คือความคิดปรุงแต่งที่มันทำให้เรื่องมันยืดเยื้อ เนิ่นช้าก่อปัญหา
ค่ะ มันเริ่มจากไหนคะ
มันเริ่มจากเบสิกสุดๆเลยครับ คืออายตนะภายในของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ค่ะ
ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์
อ๋อ พอตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง
ใช่ครับ พอมันกระทบกันปุ๊บ ก็เกิดวิญญาณ คือการรับรู้ขึ้นมา
รับรู้ว่ามีสิ่งนั้นอยู่
ครับผม พอสามอย่างนี้ทำงานร่วมกัน อายตนะ อารมณ์ วิญญาณ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าผัสสะ
ผัสสะคือการสัมผัส
การสัมผัสทางอายตนะ พอมีผัสสะก็เกิดเวทนา
เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยเฉย
ถูกต้องครับผม พอเกิดเวทนาปุ๊บ เราก็สัญญา คือจำได้หมายรู้ในอารมณ์นั้นในเวทนานั้น
จำได้ว่าอันนี้ชอบ อันนี้ไม่ชอบ
ประมาณนั้นครับ แล้วจากสัญญาก็นำไปสู่วิตก คือความคิดตรึกเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องนั้น
โอเคค่ะ ฟังดูเป็นกระบวนการรับรู้ปกติของคนเราเลยนี่คะ แล้วมันกลายเป็นปปัจจสัญญาที่เป็นปัญหาไปได้ยังไงคะ
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือพอเกิดวิตกหรือความคิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเพลิดเพลิน เข้าไปยึดถือในเวทนา สัญญาหรือวิตกนั้น
อ๋อ ถ้าเราไปยุ่งกับมันไปชอบใจไม่ชอบใจมัน
ๆ ใช่ครับ ถ้าเราไปเกาะติดมัน ความคิดนั้นมันจะไม่หยุดอยู่แค่วิตกเฉยๆ แต่มันจะแตกตัวปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปเรื่อย
ขยายเรื่องไปเอง
ๆ ครับ กลายเป็นปปัญจสัญญา คือความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านที่มันครอบงำจิตใจ ทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่ สร้างความขัดแย้งภายใน แล้วก็นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งภายนอก หรือกิเลสต่างๆ ตามมา
อ๋อ เข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราเห็นเค้ก อายตนะ plus อารมณ์ รู้สึกอยากกิน เวทนา จำได้ว่าอร่อย สัญญา คิดว่าน่ากินจัง วิตก
ครับ
แต่ถ้าเราไปยึดติดกับความอยากนั้นมากๆ มันก็จะปรุงแต่งไปเรื่อยๆ กินดีไหมนะ กลัวอ้วน แต่ว่านิดเดียวเอง วนไปวนมา กลายเป็นความคิดฟุ้งซ่าน สร้างความเครียดให้ตัวเอง นี่คือปปัญจสัญญา
ใช่เลยครับ ตัวอย่างดีมากเลยครับ การมันคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่การรับรู้หรือความคิดแรก แต่เกิดจากการที่เราเข้าไปยึดติด แล้วก็ขยายผลความคิดนั้นด้วยอำนาจกิเลส
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ทัน ไม่เข้าไปเพลิดเพลิน ไม่ยึดติด
ครับผม ในเวทนา สัญญา วิตกที่มันเกิดขึ้น กระบวนการปรุงแต่งเป็นปปัญจสัญญา มันก็จะหยุดลง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรก
การทะเลาะวิวาทอกุศลธรรมต่างๆ ก็ดับไปด้วย
ถูกต้องครับ นี่แหละคือคำอธิบายที่ท่านมหากัจจานะ ขยายความจากคำสอนโดยย่อของพระพุทธเจ้าครับ
กระจ่างเลยค่ะ แล้วพอเหล่าภิกษุได้ฟังคำอธิบายนี้แล้ว ก็นำความกลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองเลยครับว่า ใช่เลย พระมหากัจจานะอธิบายได้ถูกต้อง ตรงตามที่พระองค์หมายถึงทุกประการจริง
ทรงชมว่าท่านมีปัญญามาก
ๆ ครับ แล้วก็บอกว่าถ้ามาถามพระองค์เอง พระองค์ก็จะอธิบายแบบเดียวกันนี้แหละ
แล้วก็มีเรื่องชื่อของธรรมบรรยายนี้ด้วยใช่ไหมคะ น่ารักดี
ใช่ครับ ท่านพระอานนท์ซึ่งฟังอยู่ด้วย เกิดความประทับใจมาก ท่านก็เลยเปรียบเปรยว่า ธรรมบรรยายนี้ไพเราะเหมือนได้ชิมมธุปิณฑิกะ
ก้อนน้ำผึ้ง
ครับผม เหมือนก้อนน้ำผึ้งที่หวานอร่อยชุ่มชื่นใจ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นชอบด้วย แล้วก็ทงทรงตั้งชื่อธรรมบรรยายนี้ว่ามธุปิณฑิกะปริยาย ตามนั้นเลยครับ
เป็นชื่อที่เพราะแล้วก็สื่อความหมายได้ดีจริง ๆ นะคะ
ครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของมธุปิณฑิกสูตรเนี้ยก็คือ ชี้ให้เราเห็นว่าความขัดแย้ง ความทุกข์ ความคิดปรุงแต่ง ฟุ้งซ่านต่างๆ หรือปปัญจสัญญาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ
ค่ะ มันมีที่มา
ครับ มันมีรากมาจากกระบวนการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่เอง แล้วก็การที่เราเข้าไปมีปฏิกิริยาไปยึดติดเพลิดเพลินกับความรู้สึก ความจำความคิดที่มันเกิดขึ้นตามมา
การเข้าใจกลไกตรงนี้แหละ คือกุญแจสำคัญ
ใช่ครับ สู่การไม่โต้เถียง การไม่สร้างทุกข์ให้ตัวเองและคนอื่น
เป็นความเข้าใจเรื่องจิตใจที่เอ่อลึกซึ้งแต่ก็สามารถนำไปสังเกตและปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนผู้ฟังลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะว่า
ครับ
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งที่ทำให้เรื่องมันยืดเยื้อ เนิ่นช้า มันก่อตัวขึ้นมาจากการรับรู้และการยึดติดของเราเองแบบนี้ เราจะเอาความเข้าใจนี้ไปสังเกตแล้วก็ปรับเปลี่ยนการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ